เราต้องเข้าใจก็คือ อย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะ ก็แค่คนที่ไม่รักกัน เขาอาจจะ คือเราอาจจะไม่ผิดอะที่เรารักเขาอยู่ แต่เขาก็อาจจะไม่ผิดก็ได้ที่เขาไม่รักเราแล้ว เพราะความรักเป็นสิ่งที่เราบังคับจิตใจกันไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าทำยังไงต้องทำยังไง อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ แค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวัน ไม่ต้องไปพยายามปรับทัศนคติอะไรตัวเองใดทั้งสิ้นนะเนาะเสียใจก็คือเสียใจไง เสียใจไม่ไหวก็ร้องไห้ เข้าห้องปิดประตูร้องไห้ก็ได้ เช็ดน้ำตาตบแป้งแล้วก็เดินหน้าต่อ พรุ่งนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆทุกวันที่เราเดินไปอะค่ะ เราก็จะห่างอดีตไปทีละวันทีละวันไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งวันนี้พี่พูดอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่เชื่อ แต่วันหนึ่งน้องจะรู้ว่าเฮ้ยตื่นเช้าขึ้นมาทำไมไม่เจ็บเหมือนเดิมวะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือไม่ได้ต้องไปพยายามคิดอะไร บางทีเราบอกว่าพี่ทำไงถึงจะลืม การพยายามลืม เท่ากับยิ่งพยายามจำงั้นก็แค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ยอมรับความจริง แล้วเดินหน้าไปเรื่อยๆ